สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการออกใบเสร็จรับเงินสำหรับงานบริการนะครับ ตอนนี้ออกมาที่ Category ขายครับ แล้วก็เลือกใบเสร็จรับเงินบริการครับ กดเครื่องหมายบวกครับ เลือกวันที่นะครับเป็นวันนี้ครับ เลือก Invoice ครับ กดเครื่องหมายเครื่องหมายมือนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะดึงข้อมูลของบริษัทที่เราทำการวางบิลไว้แล้วก่อนนะครับ ก็จะเป็นยอดรวมยอดก่อนแบบทั้งหมดครับ หากชำระด้วยเงินสดนะครับ ก็กรอกเลขตามจำนวนเงินได้เลยครับ เรียบร้อยครับ หากเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดติ๊กถูกได้เลยครับ ก็จะเป็นการออกใบเสร็จรับเงินสำหรับงานบริการครับ ก็นี้ให้กับบริษัทนายนายครับ